สวัสดียามเช้าครับ กับบรรยากาศนี่ครับ หนองปราบเซียนของเราครับ มีแต่จอกเหมือนเดิมเคยครับนี่ครับ จอก ข้างล่างเป็นต้นบัวครับข้างบนเป็นไอ้ข้างล่างก็เป็นตออีกทั้งต้นบัวทั้งตอเน่าครับ เพียบครับ จอกข้างบนครับ ใส่มองใส่อะไรก็ยากครับ ถ้าจะใส่ก็ต้องยอมเจ็บหน่อยครับ มองอาจจะขาดได้ครับ นี้พาตาพามายามนี่ครับมองสิบสี่เซนครับนี่ครับยาวไปนี่ครับเป็นตะขวดครับ นี่หลักครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับไม่รู้จะมีตัวไหมแต่ผมเห็นแล้วแหละตัวหนึ่งอยู่ตรงขวดครับ ขวดลูกแรกเลยครับ <coughs> ตัวใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าจะได้กี่ตัววันนี้ครับ วันแรกใส่ไม่ได้สักตัวครับ วันที่สองคืนสองมาเริ่มมีตัวครับ เดี๋ยวนี้จะไว้ลุ้นตอนเย็นอีกสักรอบครับ เป็นสามรอบครับ นี่ปัญหาปัญหาใหญ่เลยคือจอครับ อืม จอที่มันตามหลอกหลอนครับ นี่ขนาดผมทำไปตัวกัดจอกไว้แล้วเนี่ยมันยังข้ามมาได้อีก ผมปัดจอกก่อนนี่ แล้วเขย่าไว้ ยามตอนเย็นครับ สักตัวหนึ่งดูจอกเห็นไหม นู่นตัวหนึ่งอยู่ตรงขวดลูกแรกครับ ดินอยู่ <coughs> ถ้าไม่มีจอกมันก็จะง่ายๆอยู่ครับ นี่สำคัญจอก เฮ้ย ทางใต้นี่เหมือนจะมีตัวพี่พิจารณาครับ ดึงแรงมากเลยครับ ผมปัดจอกก่อนขออนุญาตปัดจอกก่อนแป๊บหนึ่ง ใกล้ใกล้วัดเขาก็มีงานงานบุญกระดูกครับเขาเปิดเพลงนะครับ <coughs> ขออนุญาตปัดจอกออกก่อนเด้อ <coughs> ตัวนี้ดึงแรงครับ อยู่ข้างล่างครับ นี่ครับ มีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่ครับ ดึงแรงมากเลยครับ โอ้ยยังไงโอ้ยปลานิลครับตัวนี้ครับ ของแรครับพี่นะครับ หายากมากครับปลานิลสานี้ครับดูครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นหัวแล้วครับ โอ้ยปลานิล มาจากไหนไม่รู้ครับ แต่เป็นของแรครับ น่าจะหลุดออกสระโรงเรียนหรือเปล่าครับ แล้วมาติดครับเฮ้ยจะหลุดแล้วครับ เฮ้ยอยาอยา ไอ้หนุ่มอยาใจเย็นหนุ่มหนุ่ม มีหน้าละดึงแรงๆของแรครับตัวนี้ครับ ครับ นี่ได้แล้วครับ ของแรครับปลานิลครับ น่าจะไซโลครับปลานิลตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่ามายังไงครับ หายากมากครับปลานิลครับน้องนี่ครับ ผมเคย ผมเคยใส่อะ <laughs> ลายนี่ครับโอ้โหปลานิลครับ ไซโลโลหนึ่งครับ มันไม่มีมันไม่ค่อยมีปลานิลครับน้องนี่ครับ เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละปีนี้เนี่ยผมเห็นตัวแรกเลยเนี่ย น้องนี้ ปลาส่วนใหญ่จะเป็นปลาตะเพียนกับปลากายครับที่แบบเยอะๆสุดนะ แบบเยอะๆเลยแหละ <laughs> ส่วนปลานิลนี่ก็ไม่ค่อยเห็นครับห่างครับ ไม่ห่างหรอกหายากเลยแหละนี่ครับมาแล้วครับ แต้มแรกครับปลานิลครับไซส์โลกว่าครับสวยๆใส่ไว้ครับ อืมสภาพมองก็จะ มองเออเดี๋ยวผมจะแนะนำมองครับมันเป็นมองมองปิวครับผมสั่งมาจาก จากในเน็ตแต่ผมไม่บอกที่มานะเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายครับผมบอกว่าผมสั่งมาครับ หัวละ ร้อยร้อยเก้าสิบกว่านี่แหละรวมค่าส่งสองร้อยยี่สิบครับประมาณนั้นแหละ <coughs> สั่งมานานแล้วหลายปีแล้ว มองสิบสี่เซนแบบปิวครับทุ่นก็ไม่มีตะกั่วอะไรไม่มีทั้งนั้นครับ เป็นปิวปิวแบบเพียวๆเลยครับ นี่อาศัยแบบเสียงดวงเอา <laughs> อืมอืมพันอีกเอา ต้นบัวต้นบัวเน่าครับมันอยู่ข้างล่างครับ มองมันลงไม่ถึงพื้นหรอมันก็กองอยู่บนๆนี่แหละ อาศัยกินปลาให้มันวิ่งมาแบบผิวน้ำเอา นี่นี่ข้างหน้านี่ตัวหนึ่ง <coughs> เนี่ย หิวน้ำไม่หิวน้ำดูครับ ติดบนขวดเลยครับนี่นี่เห็นไหม ใครถามว่ามันวิ่งผิวน้ำยังไงนี่แหละมาแบบติดขวดเลยครับ เดี๋ยวที่ตักก่อน เนี่ยเห็นไหมมาไม่มาไงนี่ติดบนผิวน้ำนี่ ตัวนี้ นี่ใหญ่ครับอ้วนน่าจะไข่มั้งนี่ ปกติปลาไม่น่าไข่นะเดือนนี้นะเดือนมกราเนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้แกะไงเนาะนี่ติดแบบจุกๆเลยนี่ เดี๋ยวหาลายก่อน เข้าไปทางไหนเนาะ เข้าไปลายไหนของเขาเนี่ย มันมีอยู่ ปีหนึ่งครับผมใส่มอง ตอนนั้นเป็นมองสิบสองครับใส่นี่ ต้องฉี่ละหาหัวไม่เจอเลย ผมเคยใส่มองสิบสองเซนน่ะ ติดแบบโอ้ยเกือบเป็นกระสอบอะหัวเดียวอะ ปลดปลดจนเที่ยงอะมองนี่แบบ พันแบบไม่ได้อะไรเลยครับ เหมือนช่วงปลามันจับคู่ครับผมใส่มั่วๆมันฟุกเฉยๆแบบติดแบบโอ้โห มองนี่แบบพันเป็นเชือกว่าวเลยครับ คือปลดปลาเสร็จนี่เผามองทิ้งเลยครับคุ้มแล้วครับ <laughs> ไม่ได้คืนหรอกครับ เขาเข้าไปโอ้ตัวนี้ เข้าไปยังอีท่าไหนอีกเนาะตัวนี้ หนัวจักเข้าไปทางไหน ตรงไหนต้องฉี่ฉีกไป มันเก่าแล้วล่ะเป็นอายุเป็นปีแล้วล่ะ แล้วมันก็สั่งมาโอ้โอ้โอ้ สั่งมาเพิ่มอีกสักหัวแล้วกัน ง่ายดีครับ คิดอะไรไม่ออกก็สั่งเพิ่มครับ เพราะว่ามองมันอายุการใช้งานมันก็เยอะแล้วแหละ โอ้ตัวนี้น่าจะมีสองครับตัวนี้ ตัวชิวๆนี้ มีอีกตัวไหมเนาะ ดูเขาเข้าไป โอ้ดูเข้าไป พอดีหัวเลยครับมองนี่ ถ้าโดนนี้นี่ ดินไม่หลุดดอกนี่เข้าอย่างนี้นี่ เข้าหัวเต็มๆเลยครับโอ้ ดู <laughs> วงงึดเข้าไป จัก มาน่าจะมาเร็วอยู่ด้วยนี่ ตัวนี้น่าจะมีเกือบสองแล้ว หกสิบสี่เซนนี่สตาร์ทก็ โลอัพอยู่แล้วครับไม่มีพลาดครับไม่มีน้อยกว่านั้นครับ โอ้เสร็จแล้วตัวที่สอง กับไอจอขากลับอีก ขาด ขาดบอเป็นหยังครับวันนี้ เพราะว่ามัน อายุการใช้งานมันก็เก่า เก่ามากแล้วล่ะ ไปไปกันต่อมีอีกสักตัวไหม ติดต่อย้อนทิ้ง <coughs> นี่เมื่อวานรอบบ่ายมาติดตรงนี้เลย นู่นติดติดช่วงนี้แล้วครับนี่ <coughs> โอ้จอก จอกนี่มันอันตรายครับมันจะทำมองให้มองเราแบบพันครับ พันเป็นเชือกว่าวเลยครับแบบเละมอง <coughs> แทบไม่ได้คืนแล้วถ้ามันพัน เห็นไหม พัดให้มันออกไปก่อนมันถ้ามันมาเกาะเดี๋ยวปลามันจะรู้ โอ้โหใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นโอ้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 ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็น ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มอย่าดิ้นสิหนุ่ม ยิ่งยามยากๆอยู่ <coughs> เนี่ยปัญหาไอ้จอก หนุ่มเร้า เป็นหวัดเป็นอันนี้ไม่หายสักทีครับ อากาศ เพิ่งจะลมเงียบมา สองวันแล้ว เขาว่าน่าจะมีหนาวส่งท้ายอยู่ ให้จอกมันกลับไปแล้วก็จะเอาเชือกมากักไว้ กักจอกไว้ไม่ให้มันเข้ามาไว้ใส่ครับ ถ้าไม่กักเลยก็ไม่ได้ทำมาหากินหรอกมันกระจายเต็มแล้วคนนี้ <coughs> อย่าอย่า ไอ้หนุ่มยา มันมีอีกสักตัวบ่นี่ <coughs> โอ้สองตัวบ่นี่ สามบ่ได้ จักสามบ่ได้บ่ได้ละหมดแล้วโอ้โอ้ไอ้ตัวนี้มันร้ายมันดิ้นตลอดเวลาเลยโอ้ ไหนล่ะ มองมันเหมือนเอียงๆเลย <coughs> เนี่ยมองตัวนี้มันเอียงๆ หลักอะไรลอยมาโอ้หลัก หลักเสียบกันจอกหลุดเพราะแต่ว่าจอกมันหลุดออกมาเลยเยอะแน่นี่ <coughs> หมดแล้วมั้งถ้าหมดแล้วมันก็ต้องดิ้นเลยล่ะ อืม ไปหมดแล้ว <coughs> ไม้ใครหลุดมานน ทั้งลำเลยเนี่ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ครับดูผลประกอบการวันนี้ครับนี่ครับ สองแต้มครับ มันหมานครับวันนี้ครับโอ้ย เก็บปลาหลุดเต็มขาเลยเดี๋ยว นั่งขัดสมาธิกักไว้ก่อน กันมันออก <coughs> สองแต้มครับมองหัวเดียวครับหนึ่งครับ ตอก็เยอะครับข้างล่างก็ต้นบัวข้างบนก็จอกอีกเอ้า อืมไม่ตอนี่นี่ ตอมีแต่แบบตอตะเคียนครับแบบบึกๆเลยเลยนี่นี่ฐานมันนี่ อย่างกว้างอ่ะปลามันก็เอะเป็นนี่ทีแหละ ยังไม่รู้ว่าไอ้พวกจมน้ำอีกนั่นนี่ดูตอยไหม <coughs> ครับวันนี้โอพานต้าก็พา มาลุ้นมองครับ <coughs> เออเป็นหวัดดีนะวะ นี่อืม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  ครับวันนี้ก็สำหรับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้พานต้าหรือกดติดตามพานต้าด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้พานต้าในคลิปต่อไปครับ ใน อี พี หน้าน่าจะ น่าจะเริ่มสอยมดแดงแล้วมั้งครับไข่เริ่มไข่แล้วจะได้สอยมดแดงแล้ว ทีนี้ก็หาปลาหาอะไร รอไปก่อนครับสอยมดแดงครับ มดแดงก็เริ่มไข่แล้วครับ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ